ธรรมะสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ วันนี้ช่องแสงสว่างในธรรมมีเรื่องราวดีๆมาเล่าให้ผู้ฟังได้รับฟัง สำหรับวันนี้ขอเสนอเรื่อง ไถ่ชีวิตโคกระบือ พร้อมคำอธิษฐานสร้างบุญกุศล และอานิสงส์ใหญ่ หากท่านผู้ฟังได้เข้ามารับฟังแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กล่าวกันว่าตามหลักความเชื่อทางพระพุทธศาสนานั้น โคกระบือถือเป็นสัตว์ใหญ่ในชาติภพสุดท้าย ก่อนถือว่าเป็นชาติใกล้มนุษย์ที่สุด เชื่อว่าชาติต่อไปโคกระบือนี้จะมีสิทธิ์ได้เกิดเป็นมนุษย์นั่นเอง ดังนั้นเมื่อโคกระบือเหล่านี้ถูกจับเข้าโรงฆ่าสัตว์เพื่อแปรรูปเป็นอาหารจิตใจของพวกเขาจะเศร้าหมองและทรมานเป็นอย่างมากก่อนตาย ดังนั้นการไถ่ชีวิตโคกระบือจึงได้บุญกุศลใหญ่ตามหลักศาสนา เพราะเชื่อว่าเป็นการช่วยต่อชีวิต และเมื่อพวกเขาสิ้นอายุขัยลง จะทำให้พวกเขาได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์ในชาติหน้า ช่วยให้ผู้ที่ทำบุญมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง จิตใจเบิกบานและมีความสุข วิธีไถ่ชีวิตโคกระบือ หลายท่านคิดว่าการไถ่ชีวิตโคกระบืออาจทำได้ง่ายๆ แค่เพียงบริจาคตามช่องทางต่างๆ ซึ่งนั่นเป็นวิธีที่ไม่ถูกต้องนัก เพราะอาจจะเป็นช่องทางสำคัญให้กับมิจฉาชีพได้ ดังนั้นหากท่านต้องการได้บุญกุศลจากการไถ่ชีวิตโคกระบือจริงๆ การไถ่ชีวิตโคกระบือจะได้บุญกุศลอย่างเต็มที่หากเรากำหนดวัตถุประสงค์ในการไถ่อย่างชัดเจน เช่น ไถ่จากโรงฆ่าสัตว์ และนำไปมอบให้กับชาวไร่ชาวนา เพื่อเป็นการเกษตรทั่วไป หรือส่งต่อให้กับสถานที่ที่สามารถตรวจสอบได้ เช่น วัด แหล่งบริจาคที่มีความพร้อมในการดูแล หรือการนำไปมอบให้กับธนาคารโคกระบือ เพื่อการเกษตร ตามพระราชดำริในหลวงรัชกาลที่เก้า ซึ่งอยู่ภายใต้ความรับผิดชอบโดยตรงจากกรมปศุสัตว์นั่นเอง คำอธิษฐานการไถ่ชีวิตโคกระบือ เริ่มต้นด้วยการกราบพระรัตนตรัย บูชาพระพุทธคุณ พระธรรมคุณ พระสังฆคุณ บทอรหันต์สัมมาสัมพุทโธ ตามด้วยการสวดนะโมสามจบ ระลึกถึงพระพุทธคุณ ต่อด้วยคำว่า อิมานิ มะยังภันเต มหาทานา มหิงสคาวี ชีวิตานี สัปปริวลานิ ภิกขุสังฆสะ โอโณชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ มหาทานะ มหิงสคาวี ชีวิตานี สัปปริวลานิ ปฏิคันหาตุ มหากุสลายะ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ แล้วกล่าวคำอธิษฐานว่า ขอกุศลผลบุญที่ข้าพเจ้าได้ร่วมให้ทานชีวิตสัตว์ ขอถวายเป็นพุทธบูชา แด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ ที่อุบัติขึ้นแล้วในโลกนี้ และที่อุบัติขึ้นใหม่ทุกพระองค์ และพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ ที่ตรัสไว้ดีแล้ว ข้าแต่พระอริยสงฆ์ผู้เจริญ ขอพระอริยสงฆ์จงรับทราบว่าข้าพเจ้า บอกชื่อนามสกุลตัวเอง ขอมอบถวายปัจจัยจำนวนเงิน ใส่จำนวนเงินที่เราบริจาค เพื่อร่วมไถ่ชีวิตโคกระบือ ให้พ้นจากการถูกฆ่า ถูกขายตลอดชีวิต เพื่อให้เป็นมหากุศลแก่ข้าพเจ้าและครอบครัว พร้อมบิดา มารดา ปู่ ย่า ตา ยาย ญาติสนิท มิตร บริวารทั้งหลาย ให้มีสุขภาพแข็งแรง ปราศจากโศกโรคภัย และอันตรายทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าแคล้วคลาด ปลอดภัยจากภัยพิบัติต่างๆ ให้ครอบครัวมีความสุขร่มเย็น เจริญรุ่งเรือง เจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน บริบูรณ์ด้วยลาภยศสรรเสริญ สุขทุกประการเถิด สาธุ และทั้งหมดนี้คือสิ่งดีๆ สำหรับใครที่กำลังมองหาวิธีและสถานที่ในการสร้างบุญกุศลใหญ่ เพื่อเป็นการเริ่มต้นสิ่งดีๆในชีวิต การไถ่ชีวิตโคกระบือ เป็นอีกวิธีหนึ่งที่เราอยากจะแนะนำ ซึ่งแม้ว่าเราจะไม่รู้ว่าบุญนั้นที่เราจะได้มากน้อยเพียงใด แต่ความสุขอิ่มเอิบใจ จากการต่อชีวิตให้เพื่อนร่วมโลกจะเป็นรางวัลชีวิตให้ทุกท่านอย่างแน่นอน ขอขอบคุณท่านเจ้าของข้อมูลที่มาให้ข้อมูลที่แนะนำวิธีการสร้างบุญด้วยการไถ่ชีวิตโคกระบือมาเผยแผ่เพื่อเป็นธรรมทานสู่เส้นทางบุญ และขออนุโมทนาบุญแก่ท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง สุดท้ายนี้ ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ขอให้มีความสุข ทุกท่าน สวัสดีค่ะ